หมายเลข 4689900 ค่ะ และสามารถที่จะร่วมติดตามความเคลื่อนไหวของสถานีของเราได้ผ่านทาง Facebook เพจของ Peace TV ค่ะ ยังคงอยู่กับแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะคะ คุณสมหวังอัศราศรีแล้วก็คุณพรสเฉลิมแสน ช่วงต้นรายการนะคะ ได้มีโอกาสพูดคุย แล้วก็พูดกันค้าง แล้วก็กำลังสนุกสนานกันเลยนะคะ ขออาศัยช่วงเวลานี้จะพูดต่อ
เรื่องเศรษฐกิจ
ใช่ค่ะ
นะครับ
ผมแถมคุณสว่างนะคุณขวัญ
ใช่แล้ว
ค่ะ
เมื่อกี้เราเบรก
เอาว่าจะแถมแล้วเพิ่มเติมแล้วกัน
เอาเพิ่มเติม
เพิ่มเติม
ผมเพิ่มเติมคือว่า
ค่ะ
คุณสว่างพูดถึงพี่น้องอีสานที่ เข้ามาทำงานในกรุงเทพแล้วก็เสร็จพอหน้านาเสร็จเขาก็ไปทำนานะแล้วก็หมดหน้านาเข้ามารับจ้างในกรุงเทพส่วนหนึ่งก็คือมาขับแท็กซี่นะ บางทีก็พร้อมนาก็เอ้าเลิกขับแท็กซี่ไป แต่ว่านั่นคือวิถีชีวิตที่แตกต่างกัน ผมทำให้เห็นภาพว่าภาคใต้เป็นไงที่ว่าเขาไม่มาเลยเนี่ยภาคใต้บนพื้นดินเขาเนี่ยฝนตกนะคุณสว่างฝนตกก็พืชพันธุ์อุดมสมบูรณ์นะ อีสานนี่แล้งครับหน้าแล้งแล้งจริงไม่มีน้ำฮะ แล้วไงฮะในทะเลภาคใต้สองฝั่งอันดามันอ่าวไทยเนี่ยมีปลาครับ ในทะเลลึกมีสินแร่ครับ แล้วก็มีเรือท่องเที่ยวทัศนยเป็นอะไร
มีน้ำมันด้วยป่ะในทะเลมีน้ำมันด้วย
มีน้ำมันด้วยมีแร่ดีบุกมีอะไร
ครับ
แทนทาลัมเมื่อก่อนจะได้ไหมฮะคือเป็นแหล่งที่เหมือนกับว่าอุดมสมบูรณ์แหล่งท่องเที่ยวก็เป็นแบบเป็นไข่มุกแห่งอันดามัน และมีชื่อเสียงทั่วโลกเพราะเศรษฐกิจที่นั่นจึงดีมากๆเขาว่าไปภูเก็ตเหมือนกับ เศรษฐกิจนะเหมือนกับใกล้เคียงกับเซี่ยงไฮ้มีคนพูดอย่างนี้เลยนะ
อืม
บางที่เนี่ยเขาบอกว่าคนไทยเหรอเขาบอกไปโรงแรมเต็ม ที่นี่เขารับเหมือนกับว่าจะรับแต่ดอลลาร์
รับแต่ต่างชาติค่ะ
โอ้ใช่เงินแต่ว่าเงินสะพัดเพราะคนทางโน้นเขาจะว่าจึงมีสตังค์เยอะแต่คนอีสานเนี่ยค่อนข้างจะลำบากแต่วันนี้ผมสั้นๆว่า เมื่อกี้คุณสมองว่านาสวะมีนา20 ไร่นะสมัยปู่ย่าตายายพอถึงรุ่นพ่อรุ่นแม่เรานะ พ่อแม่ยาปู่ย่าตายายมีลูก5 คน20 ไร่แบ่งกัน ได้คนละ5 ไร่รุ่นพ่อแม่เราเนี่ยมีนา5 ไร่มีลูก3 คนเหลือคนละกี่ไร่ครับคนละไร่ครึ่ง ผมเนี่ยครับเป็นเด็กอีสานเนี่ยต้องทำไงรู้ไหมฮะต้องมาบวชเรียนหนังสืออาศัยผ้าเหลืองถึงได้มาทุกวันเนี่ยถ้าโมจะไปแบ่งงานกันแบ่งที่ดินมันน่ะยิ่งทำยิ่งเล็กยิ่งเล็กน้อยลงนะครับมันไม่โตขึ้นเหมือนกับเศรษฐกิจอย่างเท่าแก่ใหญ่อย่างคุณสมหวังนะครับมันจะโตขึ้นโตขึ้นยิ่งทำนะนี่คือความแตกต่างที่อยากจะเสริมให้ครับ
คุณพรตก็ว่าไป
โอ้เป็นเรื่องจริง
คือ ชีวิตเนี่ยมันไม่ได้สวยหรูสมรามันก็เป็นชีวิตวัยเด็กมาเหมือนกัน
ครับ ครับผมครับ
นะ อย่างคุณพรตบอกว่า
ค่ะ
สมัยเด็กไปอาศัยข้าววัดผมก็เหมือนกัน
คุณ
ผมก็
ครับ
สมหวังก็
เด็กต่างจังหวัดเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
ชาวไร่ชาวนาเหมือนกัน
ครับ
ตอนเรียนหนังสือก็ต้องไปอาศัยข้าววัดเหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือในวัยเด็กเนี่ยต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยไม่ พ่อแม่ไม่ร่ำรวย
ครับ
ก็ยากจนเหมือนกันก็มีที่มาไม่ต่างกันเพราะฉะนั้นคนที่มีที่มาแบบนี้เขาจะมีความรู้สึกว่าชีวิตในวัยเด็กของเขาเนี่ยเขามีความลำบาก แล้วมันสะท้อนมาถึงชีวิตปัจจุบัน
ครับ
ว่าโอเคตอนนี้เขามีตำแหน่งใหญ่โตโอเคสามารถมีเงินมีทองละเอาว่าไม่ได้มีมาตั้งแต่เด็กไม่ได้อาศัยมรดกพ่อแม่แต่เขาเติบโตมาจากด้วยน้ำผักน้ำแรงของเขาเองเพราะฉะนั้นเขาจะมีความรู้สึกว่าชีวิตในวัยเด็กเขาก็จะมองย้อนกลับไปสมัยก่อนเนี่ยเอาอย่างโทษนะฮะเอ่ยชื่อ
ครับ
ค่ะ
นี้เบียร์ช้างเนี่ย
อืม
เบียร์ช้างนี่เรียนจบแค่ป.4 นะ
อ๋อเหรอ
ไปอ่านประวัติเบียร์ช้างให้ดีนะ
อืม
คุณเจริญเนี่ยไปอ่านให้ดีแกจบแค่ป.4
เจริญอ๋อครับ
แต่แกสร้างเนื้อสร้างตัวมาได้ขนาดนี้ต้องยอมรับนะ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นในวัยเด็กเนี่ยคือรุ่นพวกเราเนี่ยอันนี้อาจจะหลังหน่อย <laughs> ยังไม่รู้รุ่นพวกเราเนี่ย50 กว่า60
ค่ะ
50 กว่าใกล้ๆ60เนี่ยจะมีความเป็นมาแตกต่างกัน
ครับ ครับ
นะครับแตกต่างกับคนที่มีมรดกที่ได้รับจากพ่อแม่มาสืบเนื่องต่อไปลูกต่อหลานเนี่ยอันนั้นว่ากันไปอันนั้นเขาสบายถือว่าเขาโชคดีไปเขาเลือกที่เกิดได้ถูกแต่เราเนี่ย
ค่ะ อืม
ต้องสู้ถึงอยู่ได้นะต้องสู้ถึงอยู่ได้
อย่างพวกเราเนี่ยเวลาจะเกิดเนี่ย เห็นกองฟางนึกว่าบ่อเงินบ่อทองกระโดดลงมา
<laughs> กระโดดเข้าไป
ครับ
ค่ะ
ครับ
แหม
อย่างนั้นเลยนะ
มันก็เลยเป็นชาวไร่ชาวนา
ครับ
ดิฉันเลยไม่มีวัยเด็กจะเล่าให้ฟังบ้างเลย
ใช่ไหม
<laughs> ฟังจากสองท่านค่ะ
ก็เป็นเรื่องแต่ส่วนมากจะเป็นอย่างนี้คุณหวัน
ครับ
อืม
ถามดูได้เลยฮะไอ้ที่เป็นใหญ่เป็นโตกันนะถามบอกว่าวัยเด็กคุณมาจากไหน
ค่ะ
ครับ
มีความเป็นมาอย่างไรส่วนมากจะมาจากตรงนี้เพราะฉะนั้นความมันสะท้อนให้เห็นชีวิตจริงของตัวเอง พอมาอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่าจิตใจเขาเนี่ยจะต้องอยู่กับประชาชน
อืม
เขาจะเห็นคุณค่าของประชาชน
ค่ะ
เขาจะเห็นคุณค่าของชาวไร่ชาวนาเพราะเขาเคยเป็นลูกเป็นหลานชาวไร่ชาวนามาก่อนเป็นเด็กต่างจังหวัดมาใช่
ครับ
ค่ะ
ไหมเวลาเรียนหนังสือต้องไปอาศัยข้าววัดมื้อเพลมื้ออะไรเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกสะท้อนกลับมาเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เนี่ยจะมีจิตใจที่โอบอ้อมอารีและมีจิตใจที่ชอบช่วยเหลือคนเพราะในวัยเด็กเขาประสบการณ์ที่ผ่านมามันต่างกันต่างกับพวกที่ เป็นผู้รากขออนุญาตนะ
ค่ะ
เราไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะ
ค่ะ
มันต่างกับคนที่มีกระตังมาและเป็นผู้รากมากดี
ครับ
พ่อแม่มีกระตังส่งไปเรียนเมืองนอกในสมัยที่เราเป็นเด็กเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ยเขาก็เป็นเด็กที่ได้เรียนหนังสือได้อะไรดีๆแล้วก็พ่อแม่ก็ส่งไปเรียนเมืองนอกมามันต่างกันความคิดที่จะต่างกันโดยสิ้นเชิงเพราะความคิดคนเหล่านั้นเขาไม่รู้จักความลำบากเขาไม่เคยมีตรงนี้มาเขาก็ไม่ได้คิดตรงนั้นแต่อีกกลุ่มหนึ่งมีความคิดตรงนี้มาเพราะเขาพื้นฐานเขามาจากตรงนั้น
ครับ ครับ
ค่ะ
เหมือนอย่างพวกเราเนี่ย
เขาสัมผัสมาจริงๆว่ามันลำบากขนาดไหน
เราจะมีความรู้สึกว่าสงสารประชาชนสงสารชาวไร่ชาวนาเกษตรกรต่างๆเพราะชีวิตเป็นผ่านมาจากตรงนั้นน่ะ
ครับ
ถูกไหม
ถูกค่ะ
บางคนพ่อแม่ทุกวันนี้ก็ยังทำไร่ทำนาอยู่นะ พ่อแม่เขารักษาประเพณีอะไรเขามีความรู้สึกว่ามันเป็นชีวิตจิตใจของเขาเนี่ย
ใช่ครับที่บ้านทำนาอยู่ตอนนี้
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆต้องยอมรับความเป็นจริงเพราะฉะนั้นต้องบอกว่า ถ้าเรามีความคิดตรงนี้เนี่ย ที่เราจะช่วยเหลือเนี่ยก็ควรที่จะอันดับต้นเลยชาวไร่ชาวนาอันดับที่สองมาก็คือเกษตรกรสวนยางและนี่ได้ข่าวมาว่ามีการตรวจสอบสต็อกยางกัน 210,000 ตันเนี่ยว่ามียางเสียประมาณ 5,000 ตัน ยางที่ขึ้นลา
อ๋อ อ๋อครับ
ค่ะ
หรือยางที่เสื่อมสภาพแล้วเนี่ยประมาณ 24% ของ 210,000 ตันเอ้ยโทษ ใช่ฮะ 210,000 ตัน นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า คือตรงนี้เนี่ยก็ต้องเข้าใจว่าคนเราเนี่ยความคิดเนี่ยมันไม่เหมือนกันความคิดมันแตกต่างกัน ความคิดก็เป็นคน ไม่ขี้โกงพูดกันอย่างนั้นบางคนก็คิดขี้โกงนะโดยเฉพาะไม่เอ่ยถึงใครนะครับมันเป็นภาพรวมมันเป็นธรรมชาติไม่ใช่ขี้โกงคือความโลภ
ครับ
ค่ะ
ความโลภของมนุษย์มากกว่า
ทุกสาขาอาชีพทุกสังคมมีทั้งคนดีและคนไม่ดี
นะฮะ ครับ แต่ไอยาที่มันเสียหายเนี่ยที่เน่าขึ้นราอะไร 5,000 ตัน 24% เนี่ยก็ต้องมองย้อนกลับไปว่าเอ๊ะยางที่คุณเก็บมาเนี่ยมันสภาพอย่างไร
อื
การเก็บอย่างไร
ม
ก็ต้องตรวจสอบว่าโดยสภาพความเป็นจริงเนี่ยงานวิจัยมันมีอยู่ว่ายางที่อัดก้อนแล้วเนี่ย อัดก้อนเสร็จแล้วเนี่ยอายุการเก็บมันได้นานเท่าไหร่ระบบการเก็บเป็นยังไงยางเนี่ยมันรักษาง่ายกว่าข้าว นะฮะ
ค่ะ
ยางเนี่ยรักษาง่ายกว่าข้าวเลยนะครับเพียงแต่ยางเนี่ยเวลาเก็บอย่าให้โดนฝนโดนน้ำแค่นั้นเองในโกดังเนี่ยเพราะฉะนั้นการเสียถึง
โอ้ครับ
5,000 ตันเนี่ยเป็นเงินเยอะมหาศาลนะไม่น้อยนะ
อืม ใช่ค่ะ
5,000 ตันเนี่ย แต่ถามบอกว่า 5,000 ตันขายได้ไหมขายได้ฮะแต่ราคามันก็จะไปอีกแบบหนึ่ง
โอ้ครับ
แต่ถามว่าควรเสียถึง 5,000 ตันไม่ควรจะเสียถึง 5,000 ตัน แต่มันก็มีกรณีโดยผมพูดโดยประสบการณ์ผมไม่ได้ว่าใครนะ โดยประสบการณ์ตอนนั้นที่ผมอยู่กระทรวงเกษตรนะฮะผมก็ได้รับมอบหมายนะฮะ ได้รับมอบหมายให้มีหน้าที่ในการตรวจสอบสต็อกยางทั่วประเทศ ผมก็ต้องเดินทางไปตรวจสอบสต็อกยางทั่วประเทศแต่ละโกดังแต่ละโกดังผมก็ต้องเข้าไปตรวจสอบถามบอกเจอไหมเจอครับ
โอ้ครับ
เจออะไรบ้างคะ
เจอยางนั่นขนาดเพิ่งจะเริ่มต้นนะ เวลาเอายางเข้าไปเก็บในโกดังเพิ่งจะผ่านมาแค่ 3-4 เดือนแต่ยางที่เก็บไว้ในโกดังมันก็ขึ้นราแล้ว
ครับ โอ้ครับ
แล้วจะให้ผมคิดยังไงอ่ะ
อืม
โอ้
จะให้ผมคิดยังไงว่ายางไอ้ ที่เก็บอยู่เนี่ยบางโกดังนี่ผมไม่เจอเนี่ยมันขึ้นราแล้วอ่ะแต่สภาพมันไม่ใช่ยางใหม่ที่เก็บมันเป็นสภาพที่ยางเก่า
อืม
และระยะเวลามันไม่เก่าถึงขนาดนั้นนะ
ค่ะ
ทำให้เราคิดได้เลยว่า บางทีเราก็ไม่พูดบางทีโดยสัญชาตญาณ
ครับ
ของเราเรารู้นะ ว่าไอ้ยางที่เก็บอยู่มันไม่ใช่ยางจริงไม่ใช่ยางใหม่จริงเป็นยางที่เอายางเก่ามาเก็บไม่ใช่ยางใหม่ยางใหม่หายไปไหนไม่รู้
อ๋อมีการสวมยางด้วยเหรอยางเก่ามาสวม
มีการสวมกันอย่างนี้ด้วยแต่ต้อง
โอ้ไม่น่าเชื่อ
อ๋อ
บอกว่าไม่รู้เกิดขึ้นโดยวิธีการใด
ค่ะ
วิธีการของพ่อค้าหรือวิธีการของข้าราชการอะไรตรงนี้เราไม่พูดกันแต่สภาพความเป็นจริงมันเป็นอยู่ก็ต้องเรียนอย่างนั้นตรงๆมันมีอย่างนั้นแต่คือเราต้องแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้นี่คือเป็นปัญหาที่ต้องแก้ถ้าไม่แก้ไม่ว่าเรื่องข้าวหรือเรื่องยางมันก็จะเกิดปัญหาอย่างนี้
ค่ะ
เป็นวงจรอุบาทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีการสลับสับเปลี่ยนถูกต้องพูดถูกเลยวงจรอุบาท
เนี่ย ครับ
มันจะมีสภาพอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพอย่างนั้นเราไม่ต้องให้เกิด เราต้องแก้ปัญหาแบบบูรณาการ เพราะว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเงินภาษีของประชาชนนะ ที่ต้องไปซื้อมาเพื่อจะเอามาช่วยเหลือเกษตรกรที่ไปรับซื้อมาแต่ถูกพวก เอาว่าถูกพวกที่โลภมาก มาสลับสับเปลี่ยนสมมุติคุณมีสมมุติว่าคุณฝันเป็นพ่อค้า
ค่ะ
นะฮะ คุณฝันมียางเก็บอยู่ในส่วนของเอกชนไม่เกี่ยวสมมุติมียางที่มันเสียแล้ว ยางที่เน่าแล้วยางที่ขึ้นราแล้ว
อืม ก็
เอามาเปลี่ยนได้ไหม
มาเปลี่ยนกันอ่า
เอา
โอ้
แล้วก็คุยกันว่าจะยังไงค่ะ
ยางใหม่กลับไปเอายางเก่ามาก็มีการเจรจากัน
โอ้โห
และ แบบนี้เกิดขึ้นจริงครับไม่ใช่ไม่เกิดขึ้นนะเกิดขึ้นจริงครับ และการันตีได้แล้วผมไปตรวจมาผมเห็นกระตาเองเพราะฉะนั้นมันจะมาได้ยังไงก็มาจากพวกนายทุนแหละ มันจะมาได้ยังไง ก็มาจากพวกนายทุนที่มีการหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนกันอย่างนี้
เราต้องร่วมมือกับหลายฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะ
ผมว่าเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องเสียหายสำหรับต้องพูดง่ายๆว่าคือทุจริตต้องพูดกันตรงๆว่านี่คือทุจริต้ละ
โอ้ โอ ครับ
ค่ะ
เพราะทุจริตนี้มันจะเป็นอะไรที่เรื้อรัง และเรื้อรังไปนานและพวกนี้ไม่โดนกำจัดนะ พวกนายทุนพวกนี้หรือเหล่านี้เขาไม่โดนกำจัดเพราะว่าเขามีเส้นสายพอสมควรแล้วก็ต้องมีการเจรจาอยู่ๆคุณจะเอายางเน่าของคุณมาเปลี่ยนยางใหม่ในโกดังได้ไงไอ้นี่โกดังของรัฐบาลน่ะ
โอ
อืม้
ถ้าอยู่ๆคุณจะมาเปลี่ยนเฉยๆมันเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปไม่ได้มันต้องมีการเจรจาเกี้ยเซียกันเรื่องผลประโยชน์คุณจะตันละเท่าไหร่โลละเท่าไหร่อะไรก็ว่าไปโอเคฉันเอายางเก่าไปเปลี่ยนเอายางใหม่มาเพื่อที่ฉันจะขายได้นะเพราะยางเก่าฉันขายไม่ได้แล้วราคาต่ำแล้วมันมีประเภทนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องแก้ปัญหาตรงนี้ด้วย
ค่ะเป็นไปไม่ได้ค่ะ ค่ะ
ปัญหาตรงนี้ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่สำหรับเรื่องยางพารา เป็นปัญหาใหญ่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่า ถ้าเราแก้ปัญหาอาจจะแก้ได้ไม่หมด ก็มีบ้างพวกระมกระมะแต่ให้มันน้อยลง สมมุติว่ามันมีอยู่ 100% เราเหลือสัก30ได้ไหมเราแก้ได้70ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ของ
ค่ะ 30นี้ก็ยังเยอะอยู่นะคะจริงๆแล้ว
ก็
ค่ะ
ต้องถือว่าเป็นประโยชน์ของประเทศชาติ
อืม
โอ้ครับ
นะฮะมีการแก้ไขกันก็โอเคนะสิ่งเหล่านี้เนี่ยที่รัฐบาลเนี่ย ก็ต้องฝากไว้ว่านี่คือเทคนิคที่ผมอ่านข่าวเจอว่า
ค่ะ
ยางเสีย 5,000 ตันนี่ผมตกใจนะ
1 ใน 4เลยค่ะ
24% นี่ผมตกใจนะ แล้วผมมองย้อนกลับไปมันใช่เลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นว่าเอ๊ะผมไปตรวจยางเพิ่งจะ 3-4 เดือนในการรับซื้อยางเข้ามาอัดก้อนเสร็จรัฐบาลก็จะจ้างเขาอัดก้อนลมฟันเสร็จอะไรเสร็จก็เข้าสู่โกดังไอ้เข้าสู่โกดังนี่ไป 3-4 เดือนยางมันเน่าขึ้นราได้ยังไง มันไม่มีเหตุผลนะ เวลาไปตรวจก็บอกผล บางคนเนี่ยบางคนบอกว่าโกดังนี่มันไม่ดีฝนตกแล้วมันสาดเข้ามาทำให้ยางขึ้นราผมก็เดินดูว่าไหน มันสาดตรงไหน มันรั่วตรงไหนผมเดินดูหมด
ซ่อมแล้วซ่อมแล้ว
แต่ไม่พูด
ค่ะค่ะ
เพราะว่าบางครั้งเราพูดไม่ได้ เราก็ไม่พูดว่า โอเคเข้าใจละ ก็พูดได้คำเดียวว่าเข้าใจแล้ว เข้าใจอะไรหลายๆเรื่องหลายๆอย่างนี่สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งผมถึงบอกว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ย ที่เข้ามาตรงนี้แล้วมีนโยบายปราบเรื่องทุจริตโอ้โหผมยกนิ้วให้ 2นิ้วเลย
ดีเลยค่ะ
ใช่ครับเห็นด้วยเลยใช่ครับ
เป็นเรื่องที่ดีมาก แล้วมันเป็น